เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นยันม่านะครับรุ่น อี เอฟ สามเก้าสาม ที ตัวท็อปตัวล้อทองเลยนะครับตัวนี้สภาพสวยๆทั้งคู่นะครับรถสองคันนี้นะครับประวัติเป็นรถลานประมูลครับรถเดิมสีสวยนะครับรถไม่เคยเก็บงานทันสีครับตัวนี้ใครที่จำคลิปได้นะครับตอนรถมาลงนะครับตัวนี้ยางหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับก็เลยจัดให้ทีมงานนะครับเปลี่ยนยางหน้าใหม่ทั้งสองคันเลยนะครับคันแรกนะครับเป็นคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับส่วนคันที่สองนะครับตัวนี้ขวัญใจการเกษตรนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาชมคันแรกก่อนช่างน้อยขึ้นรอเลยครับคันแรกนะครับเดี๋ยวผมรีวิวทดสอบให้ดูนะครับตัวนี้นะครับรถเดิมก็ถือว่าสภาพสวยนะครับเป็นคานใบมีดคานบนนะครับเป็นคานบนแบบนี้นะครับก็เข้าร่องมันได้ดีนะครับใบมีดเต็มๆนะครับลูกหมากนะครับจุดรั่วซึมทางทีมช่างเราเก็บให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับรถถือว่าสภาพสวยระบบไฟตรวจเช็คให้เรียบร้อยครับสภาพยางหลังนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้จะมาพร้อมกับผานหกนะครับจะเป็นผานของพวงนู้นนะครับเป็นพวงนู้นนะครับอ่ะดูชุดท้ายครับ เขาท้ายสวยๆนะครับลูกค้าไม่เคยแกะไม่เคยใช้งานนะครับอ่ะแขนนะครับเสริมดามให้เรียบร้อยนะครับรถสภาพสวยๆคันนี้ใช้งานอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงท่อนคลัตช์เครื่องเกียร์เดิมไปช่างน้อยครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับนิ่มๆครับสภาพสวยๆเลยครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ขนาดสามสูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อระบบเกียร์นะครับจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับต้องเรียกว่าเป็นรถยอดนิยมนะครับจากค่ายนี้เลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับรถสวยๆสภาพสวยๆเดิมๆนะครับสีสันเดิมๆเลยนะครับวันนี้ทดสอบหน้างานจริงครับ ชมโชว์โฟวินกันเลยครับ ไม่เห็นไม่เห็นอ่าโฟวินหน่อย นิ่มๆครับเข้าเกียร์ข้างพวงมาลัยครับโฟวิวทำงานปกตินะฮะ อ่าชัดเจนครับทุกระบบชัดเจน โอเคครับแจ๋ว รถสวยสีเดิมนะครับสภาพรถไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ครับ สวยๆสภาพพร้อมใช้ครับตัวนี้นะครับรถเดิมๆเลยนะครับใครหารถเดิมๆลูกหมากแน่นๆนะครับชุดท้ายเดิมสีเดิมไว้ใช้งานนะครับราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่น บาทจบจากรีวิวนี้นะครับรถจะไปอยู่ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถตามไปดูรถคันนี้ได้นะครับที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งจองแบบออนไลน์นะครับก็สามารถมัดจำได้นะครับเงื่อนไขการมัดจำนะครับเรามีมัดจำแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเงื่อนไขเราก็คือขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับเป็นรถที่เหมาะกับงานลงหล่มลงนาลงไร่ตัดหญ้านะครับสบายๆครับสำหรับสามสิบเก้าแรงม้านะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่ควรพลาดครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตัวนี้รถเดิมนะครับ ไม่มีจกตานะครับ ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่ ยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถถือว่าสวยๆนะครับ ระบบพร้อมใช้งานนะครับ เดินหน้าไปอีกหน่อย เดินหน้าไปอีกหน่อยนะครับ ใบมีดเร็วนะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ อ่ะ ปั่นท้ายด้วยครับ ปั่นท้ายด้วยครับ หางไม่กระตุกไม่ย้อนนะครับ ชุดท้ายสวยๆนะครับ ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวใจมาดูเครื่องยนต์ครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับ คันนี้ขึ้นปกตินะครับ ช่างน้อยโยกล้อหน่อยฮะ อ่า โยกเลย โอ้ แน่นๆครับ ลูกปืนล้อลูกหมากเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ล้อขวาครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูล้อซ้ายนะครับ โยกเลยครับ โยกเลย โอเคครับ เครื่องเดิมๆนะครับ หรือใครที่ต้องการแบบแรงๆกว่านี้นะครับ อยากติดตั้งเทอร์โบก็ได้นะครับ น้ำไม่มีดันนะครับ เครื่องยนต์ครับ เปิดไหม แรงแรงแรงๆ สองมือสองมือ อ่าระหว่างรอช่างน้อยนะฮะเปิดออกแล้วนะครับ ดูนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันแบบรายละเอียดแบบชัดเจนนะครับ ดูแบบ Full เอช ดี ได้เลยนะครับ คลิปนะครับ ไม่มีไอนะครับ เดี๋ยวดู วนดูข้างๆ รอบๆนะครับ เครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยรื้อนะครับ อ่าคันนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่น ครับ ราคานี้คุ้มๆนะครับ ได้ยางหน้าใหม่ด้วยหนึ่งคู่นะครับ รถสวยๆ รถไล่สภาพเดิมๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามสิบเก้า แรงม้านะครับ ตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวไปชมคันที่สองนะครับ อ่า นะครับ มาชมคันที่สองกันนะครับ คันนี้แบบกิ๊บๆเป็นพรีเมียมเลยครับ ยันม่าตัวนี้นะครับ เป็นยันม่านะครับ ดุม ดุมใหญ่แล้วนะครับ ดุมหน้าใหญ่แล้วนะครับ เป็นยันม่าพรีเมียมล้อทองนะครับ ปีหกสองทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคานล่างนะครับ ดูสีหน้าใบดันนะครับ ยังหลุดออกไม่หมดเลยนะครับ คันนี้สวยๆ ห้องคลัตช์เดิม เครื่องเดิมนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเปิดกุญแจแล้วนะครับ ไมล์ชั่วโมงการทำงานตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่ารถสภาพเนี่ยผมว่าใช้งานน้อยแน่นอนนะครับ สภาพไม่ถึง สองพันห้าร้อย ชั่วโมงแน่นอนนะครับ คิว ซี Mark เนี่ยเขาบอกว่าน็อตไม่เคยขยับครับ ตัวนี้ชุดหางจะเป็นหางของพวงนู้นนะครับ ท้ายนะครับ แขนหลังเดิมๆ ไม่มีหัก ไม่มีเชื่อม ไม่มีดามนะครับ อ่ะ ไปช่างน้อย ไปเลยนะครับ ตัวนี้ สามสิบเก้า แรงม้าครับ คันที่สองนะครับ ตัวพรีเมียมล้อทองนะครับ ลูกค้าถามว่ารถรุ่นเดียวกันทำไมถึงต่างกันนะครับ มันต่างกันที่ราคาประมูลรถเข้านะครับ ก็ถ้าคันนี้มันมาสูงกว่า แล้วก็ขายราคาตามสูงกว่าครับ แต่สภาพก็สวยกว่าแน่นอนครับ แค่คานใบดันก็คนละชุดกันแล้วครับ ตัวนี้เป็นรถทางจังหวัดอุดรนะครับ ขวัญใจการเกษตรนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ดู four wheel ครับอันดับแรกเลยครับ ทดสอบหน้างานจริงครับล้างเสร็จแล้วเรามาทดสอบระบบให้ลูกค้าได้ชมอันนี้เพลาเดียวครับ อ่า อันนี้เพลาเดียวช่างน้อยเข้าสองเพลาครับทีนี้ อืม four wheel ทำงานปกตินะครับ รอบเร็วครับยันม่าผมชอบอย่างหนึ่งนะครับคันเกียร์มันไม่มีอยู่ที่ห้องโดยสารเลยนะครับห้องโดยสารมันก็โล่งกว้างนะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังเกียร์หลักเกียร์รองอยู่ข้างพวงมาลัยนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเกียร์ shuttle ครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์เป็นสามสูบสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับเครื่องเกียร์ดีการันตีเลยครับคันนี้นะครับรถเลี่ยมๆกิ๊บๆเลยนะครับสีเดิม คล่องตัวดีมากๆครับคันนี้นะครับใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังครับสภาพสีสันเหมือนรถใหม่เลยนะครับอ่าสามสิบเก้าแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับคันนี้นะครับราคาเพียงนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับสวยๆเดิมๆนะครับสีเดิมทั้งคันครับตัวนี้นะฮะ ไปเลยครับช่างน้อยจอดที่เดิมครับ สวยๆเดิมๆครับรถไล่นะครับรถไล่สวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำนะครับ ท้ายไม่เคยแกะนะครับ แผ่นลากพ่วงได้ครบนะตัวนี้นะครับ ปั่นเลยปั่นก็ไม่เห็นครับ <laughs> เพราะท้ายไม่เคยแกะ นะครับไม่ชั่วโมงนะครับไม่ขึ้นนะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า ถ้าแก้ไขได้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับเรื่องไมล์ชั่วโมงนะครับตัวนี้ต้องขอถอดเช็คก่อนนะครับรถมาสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ อ่า ล้อลูกปืนล้อลูกหมากจุดรั่วซึมนะครับเช็คให้แล้วนะครับแน่นๆเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องซีลล้อดุมล้อนะครับก็ชอบยันม่าอีกอย่างนะครับเพราะว่าซีลล้อหน้ากับซีลล้อหลังใช้ด้วยกันนะฮะ อ่า ดูน้ำหม้อน้ำครับ โอเคนะครับ ดูเครื่องครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับค่อยๆแพนนะครับปั๊มเดิมนะครับไดสตาร์ทเดิมครับ อ่า บอกไหมช่างน้อย อ่าเครื่องสวยๆเลยครับตัวนี้ จิ๊บๆนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบรถจดทะเบียนปีหกสองครับยันม่า อี เอฟ สามเก้าสาม ที วันนี้รีวิวพร้อมกันสองคันนะครับท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับขอบคุณครับ